ได้รู้สึกนะว่าอาเบาน่าจะต้องรับภาระหนักมากนะครับในการต้องเตรียมการโดนบุกนะฮะจากฝั่งพอมคอนไทม์แต่ในเวลากลับกันนะครับถ้าเกิดว่าริกตัวริกเตอร์เดอะแมนได้เล่นเยอะขึ้นมาในเกมนี้นะครับผมโอ้ก็น่ากลัวอยู่ครับซึ่งเป็นลาวิลอยู่กับริกเตอร์นะลาวิลไม่ได้ไปหยุดอะไรริกเตอร์ได้นะครับผม
ใช่ครับ รับชมผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันฮะสำหรับคู่นี้ครับปอปเปคอนไทม์ Blue Team ครับฮ่องกงแอตติจูด Red Team เริ่มการปะทะกันแล้วครับ
ครับแต่สิ่งดีกับพอเป็นขั้นทามนะครับคือการดับอีกนิดมาบุฟเฟ่ตรงกลางนะฮะไม่ต้องให้ตัวของมอสมายืนช่วยโซนอะไรมากมายนะครับก็เลยจะมีเวลาเล่นกับลาวิค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่วยโซนให้ลิกเตอร์ไม่ต้องมาเติมบ่อยๆด้วย
ครับ ถูกต้องฮะเรียกว่าทำให้ราวิลสบายขึ้นนะในเรื่องของการเล่นครับเอาเบาแล้วก็อีซี่ตรงนี้ครับจะเข้ามาตัด creep เล็กมอสรอระยะเวลาในการ save อยู่แต่ว่าโดนดึงออกไปไกลพอสมควรครับ
ครับ นี่คือความเก่งอย่างหนึ่งของทางคริกซี่นะก็คือการแย่งคีปากนี่แหละนะครับระยะการใช้มิสชีฟนะค่อนข้างไกล
อืม ใช่ครับแล้วถือว่าเป็น skill ที่แรงถ้าเกิดเทียบกับเลเวลหนึ่ง
ใช่ใช่แรง
กับ skill อื่นๆนะครับ
แรงแล้วแรงในฐานะที่มัน skill มันไกลนี่แหละ
อืม
นะครับผมมันก็เลยดูดีมากๆกับการเล่นบุกนะ
โอ้แล้วมาดึง creep เล็กตรงนี้ออกด้วยครับอย่างน้อยทำให้เกสเซิร์ตฟาร์มช้าลงครับ
ใช่มาปวดแล้วก็เขาต้องสร้าง space ให้เซรินได้เยอะที่สุดแหละนะเป็นโจทย์ของฮ่องกงที่จุดในเกมนี้เพราะถ้าเฟนิกซ์เกมนี้สบายเนี่ยนะครับแต่ละอย่างฮ่องกงที่จุดจะเล่นง่ายพอสมควรเลยนะแต่ในภาพกลับกันถ้าเกิดทำไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเหนื่อย
ครับ เอเดอร์ไซเคิลห้าเรือนครับทางหน้าป๊อปเซคอนไทม์ส่วนฮ่องกงแอตติจูดนะครับให้ตัวของเอาแคสนะ
อ่ะ
เป็นสเปรดดูเอลตรงนี้ครับ
อ่า Desperate Duel นะครับ
ใช่ครับ
ก็คงจะต้องเป็นของที่จำเป็นกับทางล็อกซี่นะเพราะทำให้ล็อกซี่ตายยากขึ้นมากเลยนะครับนะก็นี่คือฮะเป็นตัวของอ่า เกมที่ยาวที่สุดนะหลังจากที่อาทิตย์ที่สามครับก็คือสิบเก้านาทีเจ็ดสิบสามวินาทีนะครับนั่นก็คือยาวของเขาแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ เป็นยาวโดยเฉลี่ยนะซึ่งน่าจะต้องไปดีสถิติกันใหม่นะครับหลังจากผ่านพ้นวันนี้ไป
อ่าเดี๋ยวสิ ใช่ใช่ เพราะมันมีเปลี่ยนใช่ไหม
วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบ Guinness World Record นะครับของ rov
<laughs> นะยาวจัดๆนะครับมาแล้วครับมายามาไม่เพลย์ตรงกลางฮะ
เข้ามารวบได้เกสเซอร์รับเข้ามาก่อนครับแล้วเกสเซอร์โดนหนักตรงนี้เลยเป็น first blood ทันทีครับ
โอ้โหนี่ถึงบอกในช่วงต้นรายการนะฮะว่าที่คิดว่าถึกอาจจะไม่ถึกเสมอไปฮะและเริ่มสตาร์ทการ snowball กับฮ่องกงที่จุด
ไป blue buff ต่อเลยครับตรงนี้มีน้องตีจะเข้ามารับก็ไม่ทันแล้วฮะไม่ได้แวะ creep เล็กตรงนั้นด้วยฮะมาทำต่อเลยเอาแคสบังให้นิดนึงครับแล้วเซียวหลินเล่นอย่างนี้อีกแล้วฮะคือขึ้นมากดดัน Slayer Lane เนี่ยในทางด้านของด้านในเลยนะ
โอ้โหเล่น
นะ Slayer Lane ตรงนี้ครับ
เล่นกดดันนะครับการจะมาเก็บภาษีตรงกลางเนี่ยฮะโอ้โหคริสซี่คลาสสิกน่ากลัวครับตรงนี้ครับ
เล่นไปที่มีม้าต่อเนื่องครับเล่นมีม้ากำลังจะตายเป็นศพที่สองครับยื้อไว้ได้นิดนึงปา skill นิดนึงแต่ไม่ไหว สองศูนย์ จาก HKA ครับ
โอ้โหริกเตอร์ฮะผลของการที่ริกเตอร์ไปอยู่กับทางลาวิลเลยครับลาวิลไม่สามารถหยุดการเดินเกมของริกเตอร์ได้ฮะแน่นอนนะครับวันนี้เลนกลางเหมือนว่าจะลำบากซะแล้วฮะ
ครับ แล้วมามองที่ red buff ต่อเนื่องด้วยซี่แสบจริงครับจะใช้มิชีฟแย่งตรงนี้ฮะ
โอ้ด้วยความที่ช่วงต้นเกมครับเขากดที่จูดครับเติมกันไวนี่แหละครับ นะพอเป็นก็ทำครับอาจจะดูเล่นบุกได้ก็จริงแต่เหมือนจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับก่อนที่จะมีแต่ละคนมีเลเวลสี่กันนะฮะ
ครับ เสียไปช่วงต้นเกมยังโอเคนะสำหรับตัวบ็อกซ์เบคอนไทม์ตรงนี้ครับเบาเข้ามาจะรวบใส่มอสแต่ว่ายกสวนเลยครับ
อยากจะสวนอยู่นะอยากจะสวนอยู่นะโอ้โหโดน skill เอล อี โซนออกมาฮะแล้วเดอะแมนโอ้โห
โอ้โหโดนงัดเลยครับใส่ทางหน้าเต่าเต่าตรงนี้ต้องเสียมังเอาฟอสครับทางหน้าเต่าเต่าแล้วโดนยกตาม damage จ่ายไปตรงนี้เจ็บเอาเรื่องด้วย stun ได้แต่ว่าเกสเซิร์ตระยะไม่ถึงนี่เดฟเอาโบครับ
โอ้โหจังหวะการเล่นดูจะไม่ค่อยดีในช่วงต้นเกมว่าส่วนทางด้านเลนบนนะไปตัด creep กันทั้งคู่แล้วฮะไม่คุยกันแน่นอนนะฮะคู่นี้
proxy creep ทั้งคู่ครับแล้วก็ขยับมาเลนกลางทั้งคู่ด้วย
โอ้แล้วทางฝั่งพอเบคอนจะไป gank นี่ก็ไม่ง่ายนะในเกมนี้นะครับ
ครับ
จะมีเลนกลางที่จะทำได้นะสำหรับทางตัวคริกซี่แต่เขาไม่ค่อยอยู่เลนให้ทำนั่นแหละ
แล้วมารอ blue buff อีกแล้วครับจะขอจับโอเมนก่อนน้องตีไม่รอฟิกเกอร์หนีแล้วเท่ากับว่าจะไม่มีตัวฟิกเกอร์ที่จะเล่นกับ blue buff ตรงนี้ครับมีนิดเข้ามา save น้องตีเข้าไปฝืนนิดนึงป่าเดนเบตรงนี้ใส่ไวครับแล้วยื้อสุดชีวิตแล้วจริงๆกว่ามาฟอสฮะพยายามให้เพื่อนมาช่วยมอสยกตรงนี้งัดไปแต่ว่าเซลลินเก็บทางน้องตีไปได้ก่อนครับแต่จะเป็น
ไหวหรือเปล่าฮะ
fight ของทั้งสองทีมที่เปิดกันตรงนี้มีม้าปา skill จากวงนอกฮะเกสเซอร์ใช้ความอึดตัวเองแทรก้เข้าไปแต่ว่าเดอะแมนก็เก็บมอสตรงนี้ได้ต้องมาลุ้นเซฟิตจะตายหรือเปล่าเซฟิตตายตามไปด้วยครับ
โอ โอ้โหฮ่องกงที่จุดครับเติมกันโหดจัดครับตอนแรกกะว่าจะเกี่ยวไว้ครับแต่ว่าทนได้ไม่นานพอนะฮะและที่สำคัญเลยครับการเติมเกมของริกเตอร์เกมนี้บอกเลยว่าเติมไม่พักฮะเดอะแมน
ใช่ครับ เติมเยอะฮะแล้ว creep เล็กตรงนี้ blue buff ตรงนี้โดนตัดทั้งหมดแถมยังจะได้กดดัน tower เลนบนต่อเนื่องด้วย
โอ้โหนี่ฮะถ้าคุณผู้ชมจะถามครับว่าทำไมริกเตอร์ถึงจะยังอยู่ใน meta ตลอดเวลานี่คือคำตอบฮะถ้าเกิดว่าไม่มีตัวที่คุมเลนริกเตอร์ได้ครับริกเตอร์วิ่งทั้งวันนะ
ครับผม
แล้ววิ่งที่ว่านี่มันไม่ได้วิ่งเบาๆฮะวิ่งแรงมาก
red buff ตรงนี้ก็ยังจะเอาครับอย่างนี้ที่เกสเซอร์กดพันนี้แล้ว save มาได้ครับ
โอ้โหป่าโดนวิ่งไม่พักเลยครับตอนนี้ครับฮ่องกงที่จุดนี่เอาทุกเม็ดครับผม อยากจะทนไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่าครับแต่อำนาจในการ snowball ไปตกอยู่กับเฟนิกซ์กับริกเตอร์นะฮะ
ครับ
โอ้โหเฟนิกซ์ที่ได้ snowball ครับเลเวลเก้าแล้วครับห่างกับแค่เซิร์ชถึงสองเลเวลฮะ
สองเลเวลห้ารวมถึงทางด้านเกสเซอร์เสียชีวิตไปสองครั้งด้วยนะไม่แปลกที่เลเวลจะห่างกันครับ
โอ้โห ป่าพรุนเลยครับผม
เน้นตัดป่าด้วยครับจะเห็นว่าไปเฝ้า blue buff ตลอดนะ
ใช่
แล้วบีบให้ตัวของน้องตีต้องมารับซึ่งมารับตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอจะยื้อยื้อได้ไม่ทันที่เพื่อนจะมาช่วยครับ
ครับผม ตอนแรกกะว่าจะดูให้ต้นเกมอุ้ยลำบวกฮะ
double double ใส่เข้าไปตรงนี้ครับไปโดนที่เดอะแมนฮะโดนทางด้านของริกเตอร์แต่ว่าแข็งเกินไปครับเปิดทางหน้ามาตรงนี้มีมาต้องหนีเอาตัวรอดที่ฟิกเกอร์ครับแล้วกลายว่าเต่าเต่าไปติดอยู่ตรงกลางปล่อย skill สามไปแล้วยังถอยออกมาได้สำหรับป๊อปเบคอนไทม์มีน้องตีตามมารับด้วยทางหน้าของเดเดเบสตรงนี้แต่ไม่มี
น้องตีมา
damage ไปต่อเนื่องแล้วครับ
โอ้โหกลายเป็นมาฟรีครับตรงนี้ครับสำหรับพอเบคอนไทม์ครับ พยายามมาต่อจังหวะแล้วป้อมนี้มีโอกาสในการเสียสูงมากนะครับมีอิกนิสมีมาร์คมารับกับเกสเซอร์ครับได้เปล่าหรือว่าเขากดจะฝืนนะฝืนแน่นอนนะเนี่ย
ฝืนใส่เข้าไปต่อแล้วทางด้านเดอะแมนจะรวบตรงนี้ไปเปิดเอาฟอร์ครับแต่เคสเซอร์ตายเป็นศพที่สามแล้วมีมาร์คตายตามไปด้วยครับ
โอ้โห
เจ็ดศูนย์ ตรงนี้จาก HKA ครับในการเจอปอเบคอนไทม์
ดุไปไหนครับตอนนี้ครับฮ่องกงที่จุดครับ
เอาแค่ได้กับน้องตีอยู่น้องตีเลือดไม่พร้อมที่จะสู้ครับได้แต่ปล่อยไปฮะ
โอ้ตอนแรกเราคิดนะฮะว่าเอ้ยริกเตอร์ตรงนี้ยังไงทิ้งมาครับพอปรากฏว่าเล่นเป็น carry ป่าครับภาพเกมมันกลับกันเลยฮะ
ใช่ครับ
แล้ววิวไม่สามารถที่จะโซนริกเตอร์ได้ครับริกเตอร์เดินทั้งเกมเท่านั้นยังไม่พอครับคริสซิกกับคริกซี่ฮะอีซี่กับอาเบา เล่นได้ยังยอดเยี่ยมฮะตรงนี้
เน้นในเรื่องของการสังหารนะครับตัว tower ไม่ได้โฟกัสด้วยนะครับเมื่อสักครู่จังหวะนั้น เอช เค เอ
โอ้โหแล้วป่านะฮะตอนนี้คือหนักที่สุดเลยครับเพราะว่าเกสเซอร์นั้นโดนเวทรัวๆฮะ
แล้วการเงิน
ทำให้เซฟิสนี่ไปบวกไปอะไรไม่ได้จริงๆฮะ
ใช่ครับการเงินก็ห่างกันอยู่นะครับพี่สัน
สองเท่าเลยนะ
สามพันกับห้าพันครับ
ต่างมากฮะ เรียกว่าเกือบสองเท่าแล้วกันครับ สองพัน โกฮะถือว่าหนักมากในช่วงหกนาทีกว่าๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับโอ้โหแล้วไฟมันลามทุ่งนะคุณผู้ชมฮะไฟขึ้นหาเลนของน้องตีครับส่วนด้านล่างครับ
ครับผม เล่นกันต่อนะครับตรงนี้ครับดับเบิลทูเบิลใส่ไปเกสเซอร์พยายามจะเก็บให้ได้สักตัวหนึ่งแต่มันคือริเตอร์มันหนามันอึดมันถึกมันทนครับ
โอ้โหถามว่าทำไมถึงหนา retaliate นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
skill ป้องกันที่แทบจะดีที่สุดใน ROV เลยครับผมไม่ว่า damage จะมีขนาดไหนอะ
ใช่ครับ แล้วกลายว่าต้องตีรับศึกหนักเลยครับเพราะเซลรินมักจะเล่นเลนบนอยู่แล้วครับแล้วเจอร็อกซี่กดดันแบบนี้ครับ
โอ้โหแล้วมันต้องสั่งสั่งให้ตัวคอมพิวเตอร์ทำมาเล่นข้างบนนะถ้าไม่มาช่วยน้องตีนี่บอกเลยว่าปวดหัว
มีมาขยับมาแล้วครับ skill ต่างๆเซลรินมีแอบไปแวะ Dark Slayer แป๊บหนึ่งนะ
หันมาบวกกันนะเจอเกสเซอร์ครับ
จะทำได้หรือเปล่าครับนั่นเอาบอลเบคอนไทม์ตรงนี้ฮะ
โอ้โห
เกมยังกลับมาได้ครับ
เล่นไวกว่าจริงๆนะเพราะว่า damage ช่วงต้นเกมของฮ่องกงที่สุดเหมือนจะเบานะฮะมันไม่ได้เบาครับผมเพราะว่ามีตัวคริสิกนี่แหละฮะ
ดับเบิลทูเบิลโดนไปที่อีซี่เกตเซิร์เสียงเลยฮะเดฟอร์บอลตรงนี้ไปแล้วตามด้วยเออร์สปิเตอร์แต่ว่าเกตเซิร์โดนติดเข้ากลางวงเสียชีวิตซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับเชนเมอร์ไซโคนมาช่วยโซนตรงนี้ด้วยครับท้องถอยครับบอลเบคอนไทม์
โอ้โหเล่นไม่ทันเลยครับตอนนี้ฮะพยายามจะเข้าไปบวกต่อแล้วก็แต่ฝั่งนู้นเขาแรงเกินไปครับตอนนี้ฮะ
ครับ
เฟนโนเฟนิกเอครับโอ้แล้วดูการ build item ของทางอีซี่ครับด้วยความที่ damage กายภาพค่อนข้างเน้นไปเลยนะฮะทำให้การซื้อ
มา
item อย่างทางด้านบริอาโกรี่นี่คือใช้คุ้มค่ามากๆเลยครับ fighter ฝั่งนู้นเยอะโดนเผากันอย่างเจ็บฮะ
ใช่ครับแล้วขึ้นมาเป็นตัวสโมกี้มาร์กด้วยนะส่วนฟอสการ์ดครับมาจากตัวเอาแคสครับ
โอ้โห เอาหนักเอาเยอะครับตอนนี้ครับทางฝั่งฮ่องกงที่จุดต้นเกมถือว่าได้เปรียบมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ เอส เค เอ damage เวทมนต์เยอะด้วยนะครับก็เป็นการบีบให้ฝั่งบอลเบคอนไทม์เนี่ยจะออกของการกายภาพก็ไม่สุดนะครับก็ต้องรับในเรื่องของ
ใช่
damage เวทมนต์เหมือนกัน
โอ้โหแล้วต้องมารับเป็นอีกอีกด้วยนะเป็นอีกที่ค่อนข้างเฟสนะฮะแบบรวยจัดๆครับผม
ใช่ครับ เจ็ดพัน เข้าไปแล้วตรงนั้นครับตรงนั้นฟินิกใกล้เคียงครับ หกพันเจ็ดร้อย ครับ ต้องเร่งครับส่วน เอ เค เอ มาเปิด Dark Slayer ตรงนี้ครับมีการ contest ส่งสัญญาณมาจากมอสแต่ว่าโดนแมนไล่ออกไปครับ
เอาละฮะโดนโซนออก
จะมีการแย่งไหมครับ
โอ้แต่ดูยากนะไบโตะ
ครับผม
ดูยากมากฮะในการจะไปแย่งครับ ก็เป็น pick ริกเตอร์ที่คุ้มที่สุดเกมหนึ่งเท่าที่ผมเห็นมาเลยนะฮะ
ใช่ครับ คือกลายว่าพอเขาได้ฟรีนะครับตัวของเรกเตอร์เนี่ยใช้ประโยชน์ได้คุ้มจริงๆครับ
ฮะ
คุ้มมาก
มันกลายเป็นภาพจำไปแล้วมั้งฮะเวลาเห็นที่ฟังหยิบริกเตอร์กดโอเมนมาอะไรอย่างนี้
อ่า
นะแต่ว่านั่นแหละครับสุดท้ายริกเตอร์สามารถโยกไปเล่นเลนมังกรได้แล้วเจอ pick ตบมาหลังมาด้วยล็อกซี่ครับผมปวดหัวเลยฮะ
ใช่ครับ ไปเรียกออกมาครับตัวบูบัฟตรงนี้ครับ แล้วเอามาฟาร์มให้ไกลที่สุดครับอีซี่ยังจะไปรอลุ้นอีก
ใช่ครับ ฮะนี่คือต้องพยายามที่จะแบบ
<laughs> ตัวของมิชีฟครับ
save ให้ buff ตัวเองไม่อยู่กับฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ
ครับ
ทำให้เงินของทางเกสเซอร์จะจมไปอีกครับแล้วเซฟิสที่เงินตามผมว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับเซฟิสนะ
ใช่ครับอัตราเฉลี่ยเลเวลตอนนี้ห่างกันอยู่สามเลเวลนะ jungle ทั้งคู่ครับ
โอ้หนักมากฮะ
น้องตีไปเล่นลึกครับตรงนี้พยายามจะสร้าง space ให้เพื่อนครับแต่ว่ามันลายล้อมไปด้วย tower สอง tower ครับโดนปากไว้ตรงนี้ครับเดนเบลแล้วน้องตีเข้าไปพยายามจะหนีให้ได้เอาเบาเข้ามารวบมีตัว jungle อย่างเซลลินตามมาปิด damage แล้ว
โอ้โห
ยื้อได้นานพอสมควรครับต้องดูทางด้านบนว่าการเล่นในล่างตรงนี้จะสามารถกำจัดมังกรได้ไหมครับเออร์สปิเตอร์ยกไปเต่าเต่าโดนลากครับเมื่อสักครู่เอาแคร์ล็อกซี่แอคนี่แกปลากไปเล่นแล้ว save ไม่ทันอีซี่ flicker มิชีฟมาจ่าย damage ได้อีกครับ
โหดจัดๆครับห้ององแอตติจูดตอนนี้นี่คือเล่นบุกไม่พักเลยคุณผู้ชมครับวิ่งมาตรงกลางต่อเลยฮะ
ตี tower ตรงนี้ไปครับได้รวมเป็นสาม
โอ้โห
tower ฮ่องกงแอตติจูดครับ
อ่าเหมือนจะเข้านะฟลิกเข้าครับ
รวบใส่เข้าไปตรงนี้ต่อเนื่องครับเราเล่นระหว่างป้อมของฝั่งป้อมเบคอนไทม์เลยเออร์ซิปเตอร์ยกไปเพื่อจะลงโทษตรงนี้ครับแต่ว่าเป็นการดันฝั่งตรงข้ามเพื่อจะตี tier ที่สองเท่านั้นแล้วทำได้ครับเอเจ
มังกรเข้าด้วยครับข้างบนครับตอนนี้โอ้โหเรียกว่าบุกไม่หยุดจริงๆฮะ
พายุครับไม่สามารถ forecast ได้จริงๆฮะ storm ครั้งนี้ที่จะพัดผ่านเข้ามาใส่ป๊อปเบคอนไทม์ครับ
โอ้แล้วส่ง
จะรวบอีกแล้วไอ้เบาครับใส่เข้ามาตรงนี้
มาแล้ว
Gravitational Pull ใส่เข้าไปทางด้านเอาแคสพยายามจะจับใครสักคนแต่ว่าตรงนี้ต้องออกไปก่อนครับน้องตีเอาตัวเองไปฝืนเคลียร์มังกรครับโดน Gravitational Pull รวบกลับมาไหมยังหลบได้ดีอยู่กลับมาที่ตรงกลางครับคีบเข้ามาทางด้านของเดอะแมนครับตามมาเปิดมาตรงฮันเตอร์โซนพยายามจะเอา
ตรงกลางฮะ
tower ให้ได้นี่คือการเล่นสั่ง HKA ครับ
โอ้โหจังหวะที่ดูแล้วฮะเล่นบวกหลายลานหลายเลนแน่นอนนะจังหวะนี้ฮะ
วิธีการขึ้นบ้านของเขานะดันตีมาเยอะเหมือนกันครับ
ใช่ครับโอ้เล่นเป็นระเบียบมากจริงนะห้องก่อนที่จุดคือแบบจังหวะที่เขาได้เปรียบก็คือแบบโอ้โหเล่นแบบไม่ปล่อยเลยแม้แต่นิดเดียวจริงคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับความใจเย็นตรงนี้ที่ฮ่องกงแอตติจูดได้แสดงให้เราเห็นครับ
อ่ามองเลยนะทำท่าเหมือนกลับแล้วแคมป์ครับผม แล้วเล่นแบบสองสามสบายๆนะเพราะว่าเกมมันค่อนข้างห่างฮะ
ครับ
เรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของเลเวลครับผมอาจจะทำให้ลำบากครับตอนนี้แยกกันเล่นเลยครับแล้วเดทแคมป์นานมากฮะ
เจอครับแต่ว่าโอ้โหมอสยัง sense ดีครับตรงนี้ขยับถอยออกไปได้ก่อนฮะเกือบจะโดนเนเชอร์ราร์ยกนะ
ใช่ครับแต่ว่าการกินพื้นที่ที่ทางพอพก็ทามต้องรีบเอาพื้นที่คืนมาให้ได้ครับ
ครับ
แต่พูดง่ายทำยากจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
score kill อยู่ที่ศูนย์สิบครับการเงินห่างกันอยู่ เจ็ดพัน โกฮะ
และปัญหาเลยคือเฟนิกยังไม่ได้ใช้ตัวของ Mark of Frost นะครับ
ครับผม
สิบเอ็ดนาทีสี่สิบวินาทีกว่าๆนี่เป็นสัญญาณครับว่าเฟนิกเล่นสบายมากๆรวมถึงทางคริกซี่ที่ snowball ด้วยกันทั้งคู่ฮะ
ใช่ครับ แล้วที่ยิ่งกว่านั้นครับพี่สันครับ Endless Cycle เอช เอ ยังไม่เสียครับ
โหนี่คือเรื่องใหญ่ด้วยฮะ ระยะยาว fight ตรงๆต่อให้ทำได้ก็ต้องเตรียมทำมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับแล้ว Dark Slayer ตรงนี้เสียแน่นอนครับพร้อม Second Time
ในขณะที่ฝั่งป๊อปเบคอนไทม์เนี่ยอย่างน้อยน่าจะกดกันไปคนละหนึ่งครั้งนะ
น่าจะอย่างนั้นฮะ
ตัวของ Endless Cycle ครับ
โอ้โหแล้วนี่ฮะวิกเตอร์ไล่เลยครับมาร์เดอร์ฮันเตอร์ไปใส่มอสครับไม่ให้คุมพุ่มครับบอกเลยว่าเคี้ยวสุดๆนะ
ใช่ครับต่อไปครึ่งหลอดครับแล้วตรงนี้จะใช้พลังของ creep ที่ตัวใหญ่ขึ้นจากการปล่อยเดมอนเทสเตอร์เนี่ย จะฝืนเข้าไปตรงๆครับ เอ เจ
แล้วมาแล้วครับตรงนี้ฮะเล่นบุกอย่างต่อเนื่องครับแล้วร็อกซี่ก็ทำเหมือนเดิมครับไปป่วนน้องตีครับผมไปดวลกันเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ เล่นลึกฮะน้องตีพยายามจะเล่นลึกเพื่อ create space ให้เพื่อนครับเอกิสออกมาตรงนั้นครับแต่ว่าตัวเองกำลังโดนทางด้านโรซี่เผาอยู่
โอ้ไม่ไหวฮะสู้ไม่ได้
กด Untouchable แล้วถอยออกมาครับแต่อย่างน้อย creep พอจะเคลียร์ได้นะ
ใช่ครับพยายามเคลียร์
ในจุดตรงนั้นครับแล้วทำให้ creep เลนล่างมันผลักออกไปแต่ creep ตรงกลางนี้มาเออร์สปิเตอร์ครับเล่นไปได้ creep ตัวแรกแล้วเต่าเต่าโดนรวบไปแบบนี้หายครับเสี่ยวหลินครับเก็บได้กันเสือเลือดน้อยเหลือเกินครับแล้ว
โดนเต๋าเต๋า
creep ดันมาแบบนี้โอเค
โอ้โห
ถอยก่อนด้วยครับใจเย็นเป็นน้ำแข็งครับฮ่องกงเอติจูด
นิ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับและป้อมด้านบนเหมือนจะกันไม่ได้ซะด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่มีมาได้เปล่าครับแล้วก็ทางด้านของตีไปเคลียร์ creep เลนล่างก่อนครับหมอกำลังพยายามประกบเดอะแมนอยู่ creep เลนบนเคลียร์ได้ครับ
โอ้เคลียร์ได้อยู่เคลียร์ได้อยู่
ป้อมอย่างน้อยเหลือก็คือป้อมครับแล้วกลิ้งตรงนี้เราลิ่งหลบออกไปครับทางด้าน
อืด
creep เลนกลางดันเข้ามา ข้างบนครับเฟนิกซ์ฝืนตรงๆเลยฮะ
โอ้โหในเรื่องของอำนาจการเงินที่มากเกินไปจากการ snowball นะ
ทุนนิยมจัดๆครับพีเคเอแล้วขึ้นหนังสือเขียวมาแล้วเอาแค่ครับโพเลียโพไลครับ
โอ้โห หนักเลยครับ
เหลือแค่ป้อมเดียวตรงนี้จะเข้ามาร่วมเออร์สปิเตอร์ยกเข้าไปก่อนแกสเซอร์พยายามจะเข้าไปเล่นกับเดอะแมนแต่เดอะแมนถึกเกินไปเอาแคทยืนรอรับ damage ตรงนั้นครับแล้วยังสามารถเคลียร์ creep ได้กับป๊อปสเปคอนถาม creep ตรงกลางไหลเข้ามาหนึ่งครั้ง เอส เค เอ จะละลอกสองไหมไม่ทำครับ
ไม่ต้องรีบครับเพราะว่าเขากลับไปรอ objective ข้างหน้าก็ได้ครับพร้อมกับตัดป่าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะ
อย่างน้อยเราตีไข่แตกนะ
ฮะ
เก็บใส่ตรงนี้ครับ
โอเคฮะ
จากการคลิกสิกไปได้
โอ้แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันเป็นอย่างที่เราคิดว่าอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเกมนี้เฟนิกซ์ snowball ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากมากฮะ
ครับผม แล้วกลายเป็นว่าพอโอเมนไปโดนร็อกซี่กดดันเนี่ยวิกเตอร์ฟรีมากๆนะครับ
ฟรีเลยครับคือเขาเอาริกเตอร์หนีไปที่อื่นนะฮะ
ฟรีครับ ในทุก activity เลยครับจะดันป้อมจะเติม
ใช่ครับ
fight ทำได้หมดนะวิกเตอร์
จริงๆผมแอบคิดว่าเขาน่าจะอ่าน draft ได้ประมาณนึงด้วยฮะในการที่จะแบนตัวของคาเฟนี่แล้วคิดว่าน่าจะหยิบเรเวลมา first pick ด้วย
ครับ
นะครับ ทำให้เจอริกเตอร์บอกว่าโอเคนะครับโอเคจะเจออ่าตัวของลาวิลมากๆอยู่แล้วนะครับผมดีกว่าไปเจอโอเมนนะเดินไปเติมช้าครับผม
อืม
เจอลาวิลนี่คือยังไงลาวิลก็ห้ามไม่ได้ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่กดดันเลนกลางได้นิดนึงเหมือนกันนะก็เลยกลายว่าตัวของมอสก็ต้องขยับไปอยู่ตรงโซนบริเวณเลน
ใช่ใช่
buff นะครับป่าเลน buff ตัวเอง
โอ้ยนี่ฮะด้านล่างครับบวกแล้วครับบอสโดนฮะ
มอสโดนงานตรงนี้มาแต่ยังอึดพอจะถอยไปมูฟอร์จ่ายเลยครับรวมถึงเนเจอร์ราซื้อ skill เขามาได้ครับตรงนี้ปอฟเฟลคอนถามส่วนน้องตีไปเล่นลึกเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับต้องพยายามทำแบบนี้นะครับผมไม่งั้นนี่เกมจะโดนโถมอีกซึ่งตอนนี้โดนล่าแล้วครับ
ใช่ ต้องยื้อให้ได้ครับต้อง space ให้เพื่อนเล่นให้ได้ครับน้องตีแล้วเล่นเหมือนเดิมครับพยายามเล่นลึกครับพี่ซัน
โอ้โหน้องตีตอนนี้ Road to Space King ครับผมต้องทำให้เพื่อนเท่าที่ทำได้ครับ
แล้วเป็นจังหวะที่มังกรใหญ่เกิดครับเอพิโซดเครดัสเอนเรครับแต่ว่าฝั่งเขาก็วางล็อกซี่ไว้เหมือนกันน้องตียื้อตรงนี้เต็มที่ครับเพราะว่าเซี่ยวหลินอยู่กับเขานะ
ไปฮะ
แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เก็บมังกรใหญ่ครับ
โอ้โหแล้วมังกรตัวนี้เป็นเครดัสตัวสิบห้านาทีเลยครับ ยาวๆฮะ
กลายเป็นว่า Dark Slayer พี่สัน
น่าจะเสียสองเลยเนี่ยโอกาสค่อนข้างสูงครับ Dark Slayer ก่อนครับไม่รีบนะเพราะว่าตอนนี้เขาทำ damage ได้สบายๆครับ โอ้โหแล้วตัดมาสู่อีกโลกหนึ่งฮะ
Dark Slayer โดนเก็บไปแล้วครับ
ใช่
ตัวเดมอนเทสเตอร์อยู่ที่เซียวหลิน jungle ของฮ่องกงแอตติจูดครับ
โอ้ไปฮะเวนัสตัวนี้น่าจะต้องปล่อยไปให้เขาครับ double buff ตรงนี้ฮะโอกาสในการปิดบัญชีฮะของฮ่องกงแอตติจูดอยู่ในมือแล้วฮะ
ครับ double buff ครับจาก เอส เค เอ
โอ้โหหนักจัดครับตรงนี้จากการข้างหน้ายังยากเลยเพราะว่ามีคริสสิกนะครับในการบังคับไฟด้วยนะ แล้วโดนทีใครรวบบอกเลยว่าตายได้หมดฮะ
สิบหกนาทีเข้าสู่นาทีที่สิบเจ็ดครับ เอส เค เอ จะขึ้นบ้านเพื่อตัดสินผลตรงนี้ครับเคลียร์ creep ได้หมดแต่ว่ามีเดมอนเทสเตอร์ที่กำลังค่อยๆขยับปีกบินมาเดอะแมนขวางอยู่ตรงกลางครับเดมอนเทสเตอร์ การกันอยู่ครับตรงนี้แล้วน้องตีไปรับเดอะแมนมาหายตัวมากาวิเทชั่นอลพูลฟิกเกอร์เข้ามาร่วมใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนครับ
โอ้โหปวดจัด โอ้มอสเจ็บมาก
ทางด้านของเกสเซอร์มอสเจ็บเหลือเกินเกสเซอร์เข้ามาฝืนตรงนี้ใส่เดอะแมนครับแล้วกลายเป็นทางด้านเซลดินที่สังหารน้องตีที่ไปค้ำทางด้านหน้าได้เกสเซอร์เลือดน้อยมากเอาแคสยังคงพยายามที่จะฝืนอยู่เลย
โอ้โห
creep เข้าสองทางโบเดมอนเทสเตอร์ฝืนเคลียร์ครับบอมเบลเขาทามครับตัวมีเดอะแมนตรงนี้พยายามจะอ้อมเข้าไปตีหรือเปล่าเซลดินกลิ้งเข้าใส่เลยแล้วใส่ไปที่ tower เดียวตี tower เดียวเกสเซอร์พยายามที่จะฝืนเคลียร์ creep อยู่เซลดินกำลังจะตายมีดาวเป็นซิกเด้งขึ้นมา
โอ้โห
เดมอนเทสเตอร์ยิง tower อยู่ creep ตีตรงกลางสำหรับฮ่องกงได้จุดแล้วจบเกมครับ
เรียกว่าเป็นเกมที่แทบจะเป็น perfect game นะของฮ่องกงแอตติจูดครับคุณผู้ชมครับเล่นแค่